ส่วนคาเฟ่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารไม้ไผ่ผมปิดตัวลงแล้วนะครับเพราะว่าไม่สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพครับไผมาเบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้รวยอย่างเดียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวนะครับเด้อช่วงนี้หน้าฝนนะครับไปยากมายากสำหรับใครที่ขับรถถ้าอกหักอย่าขับโดยเด็ดขาดครับเพราะว่ารถมันมีแค่ที่ปัดน้ำฝนมันไม่มีที่ปัดน้ำตาแน่ <laughs> มื้อนี้ครับ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพอดีปั่นคันแท่หน้าว่าแต่แล้วก็เลยสีเฮ็ดกับข้าวเที่ยงสู่น้องนุ่งแผนกฟาร์มไก่ชนกินนะครับเนาะ วันนี้ผมเสาตื่นมาเตะไก่ขัดไก่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสายพันธุ์มือปราบผมไม่มีช่องทางโปรโมทนะครับไม่สามารถลง YouTube ไม่สามารถลง TikTok ไม่สามารถลงเฟซอะไรได้เลยแต่ใครอยากเห็นนะครับช่องทางลิงก์ไลน์แอดใส่แอดด้านหน้า JONNIE 007 นะครับเข้าไปได้เลยนะครับไปสอบถามแล้วไปดู คลิปเตะของผมนะครับ มื้อนี้ครับ เฮ็ดข้าวเที่ยงนะครับมีทอดไข่ เดี๋ยว รอไข่ก่อนกับตำบักหุ่งนะครับ สำหรับท่านใดมาอุบลครับมีโอกาสมาทานข้าวร้านจอนนี่แซบนะครับตั้งอยู่อุบลราชธานีตัวจังหวัดนะครับ นะครับโทรจองโต๊ะ 0633309988 หรือท่านใดจะไปล่องแพจอนนี่มือปราบรีสอร์ทริมแม่น้ำสวยงามนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรโทร 0627034759 จองแพจองที่พักจองจัดเลี้ยงจองจัดงานเกษียณหรือสัมมนานะครับมีทั้งแพล่องมีทั้งที่พักมีร้านอาหารมีคาเฟ่มีร้านกาแฟอยู่ในครบวงจรตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับห่างจากวัดภูพร้าวเพียง7 กิโลเมตรนะครับท่านใดจะไปไหว้วัดภูไปเที่ยววัดภูพร้าวไปกราบพระวัดเรืองแสงรีสอร์ทผมห่างเพียงแค่7 กิโลเมตรเส้นทางไปด่านพรมแดนช่องเม็กนะครับส่วนที่นี่ก็เป็นฟาร์มควายงามและฟาร์มไก่ชนท่านใดอยากมาดูสายพันธุ์มือปราบก็แวะเข้ามาที่ทุ่งนานะครับส่วนคาเฟ่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารไม้ไผ่ผมปิดตัวลงแล้วนะครับเพราะว่าไม้ไผ่มันหมดอายุมันผุมันพัง <coughs> เกรงว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางมาแล้วจะเกิดอุบัติเหตุเพราะไม้ไผ่มันผุนะครับมันถือฝนมา3 ปีแล้วนะครับอายุมันใช้งานได้แค่2 ปีนะผมก็เลยย้ายกิจการไปที่ตัวจังหวัดอุบลราชธานีก็คือร้านจอนนี่แซบนะครับมื้อนี้ครับที่มาตำบักหุ่งนะครับ กินกับ นี่ ต้ม หน่อไม้นะครับ ตำบักหุ่งนะครับเนาะ สำหรับท่านใดอยากสนใจผสมแซ่บๆใส่กรอกอีสานแซ่บๆนะครับเนาะ ก่อนไฟปลา ทักลิงก์ไลน์แอดหรือทักใต้เพจผมมาเลยนะครับปลาสมทรงหอดบ้านนะครับ แล้วครับเรามีบริการเก็บปลายทางหากท่านโอนก็คือคิดแค่บวกเหมาค่าน้ำหนักโดยปลามันน้ำหนักหลายนะครับเนาะก็คิดค่าเหมาจัดส่งนะครับ50 บาทนะครับแต่ ท่านจะเก็บปลายทางก็แจ้งมาพนักงานมีแอดมินตอบนะครับก่อนไฟปลาเอาไปไล่นกได้เลยครับของดีเป็นนวัตกรรม ออร์แกนิกไม่มีสารเคมีเอาไปใส่ตามบ้านเลื่อนลงรถตามวัดบ้ากุฏิอาคารอพาร์ตเมนต์คอนโดของท่านนะครับทักมาได้เลยพร้อมจัดส่งทั่วประเทศ นะครับฝากไว้ด้วยครับพี่น้องปลาแดกจอนนี่มือปราบเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเด้อจัดส่งทั่วประเทศเช่นกันท่านใดสนใจอยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายปลาร้าจอนนี่มือปราบเราจัดส่งทั่วประเทศเช่นกันนะครับสนใจทักมาในเพจผมได้เลยหรือจะทักลิงก์ไลน์แอดที่ปักหมุดไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ สินค้าของฝากผมมีเยอะแยะมากมายครับหากินโดยสุจริตครับได้มีก็เอามาแบ่งปันสู่สังคมสู่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนนะครับเนาะครับผมก็เป็นคนแนวนี้ครับหากินแบบหากินซิบกินลอยมือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้นะครับแต่ก็บ่เคยไปเบียดบังไผบ่เคยไปเอาเปรียบไผบ่เคยไป คิดหลายต่อไผนะครับเนาะอยู่ไฮ่อยู่นากินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ผมนะครับ ทอดไข่น้ำกล้องมาเบิ่งไกลๆนี่มึงเบิ่งมึงหายเบิ่งยากได้กูทอดไข่สู่มึงกินนี่ นี่ เอาไว้กินแลงเด้อที่เหลือเอาไว้กินแลงกัน น้ำปลาใส่มันนัวๆผงชูรสใส่อีก ตีให้เข้ากัน ครับมาอุบลมายามกันนะครับเด้อพี่น้องมาเที่ยวหาผม ครับงานในภารกิจหน้าที่ผมก็ไม่สามารถเอามาออกสื่อได้นะครับเป็นม.5นะครับหลายๆคดีที่ผมนำเรียนผู้บังคับบัญชาของผมนะครับ ถ้าผู้บังคับบัญชาผมจะรู้มือผมอยู่แล้วครับ บางคดี สำคัญนะครับก็เป็นผลงานผมก็มีส่วนที่สร้างความผาสุกให้กับประชาชนนะครับ นะฮะว่างเว้นก็อยู่ตามไร่ตามนาตามสวนนะครับ ทอดไข่สู่น้องนุ่งกินนะครับ เราไปตำบักหุ่ง ครับ ตำบักหุ่ง เบิ้ง กล้องมาเบิ้งใกล้ๆเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ นี่ สนใจสินค้าของฝากจอนนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนไฟป่าไล่นกนะครับปลาส้มแหนมซี่โครงหมูไส้กรอกอีสานนะครับ ปลาร้าจอนนี่มือปราบนะครับ ปลาแดกก็มี นะครับสนใจก็สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานผมตอบ ขออันนี้นะน้อง ขอสอนเนี่ยขอสอนเนี่ย สอนข้าวตะหลิว เอามีดมานำสิปาดบักเขือเทศ ได้ละบักเขือเทศคือบ่มี นี่พี่น้องของแท้นี่ ปลาเข็ง ปลาเข็ง อู้ทีเด็ดเลย ปลาแดก ใส่ตอนปลาแดก เบิ้งพี่น้อง กล้องมาเบิ้งนี่ ทีเด็ดทีเด็ด แบบดี ใส่มะเขือเทศ ขอผงชูรสหน่อย น้ำปลาด้วย น้ำตาลด้วย ทีมงาน มาแต่ไสอีก อันนี้มาแต่ไสอีกเหมือนกันนะครับ ยังอยู่นะครับ ชื่ออะไรนะ
ต้นครับ
เป็นชาวจังหวัด
นครนายกครับ
นครนายก ยังอยู่ ยังอยู่ ดูแลคือเก่าล่ะ ผมก็ได้ ปาดบักนาว บด ไปละ เอาที่แนวยัวมาเนี่ย ตะหลิว เฮ้ย ไม่ ไหนวะ น้ำตาลไหมนะ เฮ้ย มันน้ำตาล นี่พี่น้อง เอาเบิ่ง หน้าตารสชาติ น้ำตาลก็บ่ได้ซื้อมาไว้บ่ เดือดแล้วเอาเทลงเลยเด้อ เทลงเลย ตอนเลยไข่อะ มาเบิ่งดิ มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งหน้ากูหยัง แนวแซ่บๆ กูได้ ผมเป็นผัวนี่ยังสิโชคดีเลย เฮ็ดกับข้าวเก่งๆ <laughs> กินได้แต่เจ้าของ ผู้อื่นกินนำบ่ได้ ต้นเดินไปเด็ดผักบุ้งในทุ่งนา
เด็ดมาแล้วครับ
มาเบิ่ง ทีเด็ด ทีเด็ด ของดีอุบลราชธานี ผ่านมาอุบลแวะมายามกัน ร้านจอนนี่แซ่บ หรือจะมาเยี่ยมยามผมได้ที่ทุ่งนาของผม หรือรีสอร์ทของผมนะครับ ทีเด็ด นี่บักผักบุ้งกับผักบุ้งนา นี่ ซิมก่อน สุดยอดเลย ตอนมาแล้วเลยล่ะ ตอนปลาแดกพี่น้อง ผักบุ้งนา เด็ดอย่างนาเลย ข้าวเหนียวห่อนๆ ไหม อ่ะ ผ่านมาอุบลราชธานี แวะมาเยี่ยมยามกัน ครับผมเป็นกำลังใจให้ท่าน ต่างคนต่างเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะสังคมหนึ่งจะอยู่สวยงาม ฮักแพงกัน ข้าวเที่ยงครับ โอ้ย ไข่ ใคร ตำบักหุ่ง นะความสุขจงเกิดกับพี่น้องป้องปายสุบุญคนที่เห็นคลิปนี้ให้ทุกท่านร่ำรวยอยู่ดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อผ่านมาอุบลแวะมายามกันเด้อสวัสดีครับ